ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญแถวสวนขวัญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดถ้าปี 03 กับ 04 ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่รับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กนี่จะมีอยู่ 3 ปีก็คือ 1907 08 และก็ 09 นะครับ รับซื้ออยู่แค่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ เหรียญได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็ขายร้านผมนี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 4 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ที่รับซื้ออยู่เกือบจะทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะเขาเรียกว่าเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เป็นของอินเดียนะครับ เหรียญเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่น อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นเล็กครับ จะมีผลิตอยู่ 3 ปีก็คือ 1907 08 และก็ 09 นะครับ รุ่นเล็กนี่รับซื้ออยู่แค่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แล้วก็อีกเหรียญนี่จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่เนี่ยจะผลิตอยู่แค่ 2 ปีก็คือ 1903 กับ 04 เราดูตรงนี้นะครับ ปีที่ผลิตเหรียญนี้จะเป็นปี 1903 นะครับสำหรับปี 1903 กับ 04 นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาท 1,000 ถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าถ้า 2 เหรียญนี้ถ้าเรามาวัดขนาดกันเนี่ยเหรียญของด้านล่างจะใหญ่กว่านะครับ ก็คือขวามือเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ ซึ่งรุ่นใหญ่เนี่ยขนาดจะเท่ากันกับเหรียญพวกดอลลาร์พวกเหรียญมังกรเหรียญสเปนอย่างนี้นะฮะรุ่นใหญ่จะหนักประมาณ 27 กรัม รุ่นเล็กเนี่ยจะหนักประมาณ 20 กรัมนะครับ ราคาก็เลยต่างกันนะครับ ถ้า เราดูนะครับเหรียญนี้ของเหรียญใหญ่เนี่ยจะมี รอยเชื่อมห่วงแบบนี้ทำให้ราคาตกนะครับ นักสะสมเขาจะไม่เล่นนะครับเขาถือว่าเหรียญมีตำหนินะครับถึงแม้ว่ารอยตัดห่วงรอยเชื่อมห่วงมีรอยเจียสวยงาม ราคาก็ตกนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนานๆจะเจอสักครั้งครับก็เลย บอกให้ฟังนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ย อย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยเหรียญดอลลาร์เนี่ย ดำๆแบบนี้ก็ดีนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลย ถ้าเราเอาแปรงไปขัดหรือเอาทิชชู่ไปขัดเนี่ยทำให้ราคาตกได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขา เยอะครับเขาตีราคา4 เหรียญในราคาหลักแสนเพื่ออะไรครับเขาตีราคาแพงๆเพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองอะไรของเขาเนี่ย บางทีเขาก็ฉลาดนะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับซื้อถึงบ้าน มีหลายคนแล้วฮะทักมาหาผมบอกว่ามาซื้อที่บ้าน ของไม่มีราคาเขาตีราคาหลักแสนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เขาจะมาเขาบอกว่าคุณต้องมีใบรับรองจากสมาคมก่อนนะต้องจ่ายก่อนสัก728 บาทอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ฉลาดครับมีเศษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ